สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อู่ส.สำราญดีครับ มาติดตามความคืบหน้า ล่าสุดสำหรับคลิปนี้กันครับ นั่นก็คือ รถอัดฟางตีนตะขาบลำแรกของอู่ส.สำราญดี นะครับ ที่นี่บ้านนาแซงตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ รถอัดฟางนั้นอยู่ข้างใน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆไล่ไปจากตรงนี้เลย นี่คือ โซ่ลำเลียงนะครับ โซ่ลำเลียงฟางนั่นเอง เตรียมตัว น่าจะเป็นการ เตรียมตัวพ่นสีครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ จะเป็นหม้อน้ำ นี่จะเป็นหม้อน้ำทำสีส้มแจ่มเลยครับ จ้าแสบตาหมดเลย เนี่ยพวกยอยพวกตุ๊กตาเนี่ยสีส้มหมดเลย ตุ๊กตากากบาท นะครับตัวนี้จะเป็นแผงออย น้ำมันไฮดรอลิก นี่ก็เป็นถังไฮดรอลิกครับ ห้อยติ่งต้นอยู่นี่ สีส้มแสบตาเลยครับ เด่นโดดเด่นเห็นแต่ไกล กองอากาศ กองอากาศกองอากาศ ชิ้นส่วนต่างๆครับนี่เป็นฝากองอากาศ นี่ครับปั๊มมาแล้วครับ ปั๊มมาแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆของปั๊ม นะครับทำสี ฟ้านะครับสีฟ้าสีน้ำเงิน ผลงานค่อนข้างเนียบ นี่ครับชุดปั๊มเนี่ยตัวนี้ จะใช้ สีฟ้าสีน้ำเงินครับ มองดูแล้วอยู่กลางแดดนี่เป็นสีฟ้าพอเข้าร่มอาจจะเป็นสีน้ำเงิน นี่ก็จะเป็น โครงสร้างของ รถอัดฟางตีนตะขาบลำนี้ครับ โครงสีเขียว ส่วนสีแดงนั้นเป็นเครื่องอัดฟางครับ เป็นเครื่องอัดฟาง ไม่แน่ใจว่าจะทำสีใหม่หรือเปล่าหรือจะเอาสีนั้นเลย ช่วงล่างครับสีเหลือง โอ้โห สวยงาม หรือประกอบ นะครับรื้อออกหมดแล้วรื้อทำสี ส่วนที่กำลัง ทำอยู่นี่ก็คือ ชุดหน้าครับ ชุดคอ ตัวดึงฟาง โดยมีสองช่างสุดหล่อครับ จากจังหวัดพิษณุโลก ช่างพัดกับช่างตาม นี่ช่างพัด สวัสดีครับช่างพัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปบ้านมาเป็นไงบ้าง
บ้านสุด หลายวันเลยครับ กว่าจะได้กลับ
ช่างพัดเดี๋ยวปั๊มไปเช็ค ใกล้จะเป็นความจริงแล้วแน่นอนนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ้าวสวัสดีครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว
<laughs> ทำมานานแล้วเอาจริงแล้ว
ได้นับไปหรือเปล่านี่กี่วันแล้วเสียดำ
ก็ตั้งแต่วันที่5 มกรา
มีหยุดบ้างอะไรบ้างเนาะ
ก็หยุดไป อะไร ไปสูบปลาว่าทางไปสูบปลา
จูปลาไปเอารถ
3-4 วัน
<laughs> เอาอะไรไปซ่อม
คันหลังน่าจะบ่นานคันหลัง
ตัวนี้ก็เหลือเฉพาะส่วนนี้
ครับ วางระบบขับ เข้ากำลังตัวปั่น
ตัวนี้บอกครับ
เครื่อง แรงครับ
รูปทรงหน้าตาก็ประมาณนี้แหละครับ มีทุกสีเลยเนาะนี่เนาะ โอ้จัดทุกสีเลยครับ
ลิเกลิเก
<laughs> นี่ชิ้นส่วนต่างๆ ทุกสีเลยครับ ตอนนี้มันยัง เดาไม่ออกบอกไม่ถูกหรอกเพราะว่าถอด ชิ้นส่วน แต่ละจุดเนี่ยออกมาหมดแล้ว พวกนี้ก็จะเป็น ตะแกรงฝาปิด นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านบน เน้นไปที่โทนสีแจ่มๆทั้งนั้นเลยครับ เด่นๆก็เหลือง ฟ้า ส้ม เขียวแดงนี่แหละครับเด่นๆเลย ชัดเลย ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเก็บรายละเอียดแล้วก็อยู่ในช่วงทำสีครับ นี่ก็เป็นคืบหน้าล่าสุดนะครับ ช่างพัดกะไว้ประมาณ1 สัปดาห์นับจากนี้ไปน่าจะ ได้หมุนโชว์แถวแถวหน้าอู่ นะครับก็รอชมแล้วกันครับ วันหน้าตา จะออกมาในรูปทรงไหน ส่วนชุดหน้านะครับ ทั้งเบาะแล้วก็หน้าเนี่ย เสียดำ สั่งมาแล้วครับ แว่วๆว่า 15,000 เบาะกับ หน้า รับรองว่าแจ่มแน่นอน ในช่วงนี้ก็ ลากันเพียงเท่านี้ครับคืบหน้าล่าสุด ช่วงต่อไปจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันครับ สำหรับรถอัดฟางตีนตะขาบ ที่นี่อู่สอสำราญดีครับนี่เป็นบรรยากาศโดยรอบ นอกจากรถอัดฟาง ตีนตะขาบลำนี้ ก็ยังมี รถบรรทุกนะครับหัวลากคันซีต่างๆเนี่ย รอที่จะประกอบบางส่วนก็ประกอบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วรถเกี่ยวรถแมคโคร นะครับวันนี้ออก2คันเลยรถแมคโคร ทีมหนึ่งวิ่งงานปากบ่อทีมหนึ่งวิ่งเข้าแคนดง นะครับ ทีมงานคุณภาพฝีมือการันตีครับ ที่นี่อู่สอสำราญดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ